ทันสมัย กล้าหาญ โดดเด่น บ้านเปรียบเสมือนการวาดภาพบนผ้าใบที่สะท้อนถึงบุคลิกภาพของคุณและครอบครัว ขอแนะนำสี Dulux Ambience แนวทางใหม่ของการตกแต่งบ้านในแบบของคุณ สีสร้างลายพิเศษระดับพรีเมียมสำหรับการตกแต่งภายใน ให้ความลุ่มลึกของเฉดสีที่โดดเด่น และประสบการณ์ความรู้สึกที่หรูหราไม่เหมือนใคร สร้างสรรค์ความมีชีวิตชีวาด้วยสีสันและพื้นผิวพิเศษที่ให้ความรู้สึกเหมือนจริง Dulux Ambience เผยที่สุดของสุนทรียภาพในแบบของคุณอย่างมีสไตล์ จะมีอะไรที่จะดูมีลูกเล่นได้เท่า Dulux Ambience Metallic ผู้ที่ชื่นชอบเสน่ห์แห่งวันวานแบบวินเทจจะรู้สึกเบาสบายและผ่อนคลายด้วย Dulux Ambience Linen Dulux Ambience Velvet เสน่ห์แห่งความหรูหราที่แสนโรแมนติก และ Dulux Ambience Marble ให้ความรู้สึกโอ่อ่าและประณีต ด้วยสีสร้างลายพิเศษระดับพรีเมียม Dulux Ambience คุณก็ไม่ต้องเผชิญปัญหาเดิมๆของวอลเปเปอร์อีกต่อไป และในขณะที่สีสร้างลายอื่นๆ อาจไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณคาดไว้ ไม่มีอะไรจะเทียบความสมบูรณ์แบบและถึงขีดสุดได้เท่า Dulux Ambience ทาง่าย ให้ผนังเรียบเนียน บอกลาปัญหาการตกแต่งผนังที่เคยทำให้คุณรำคาญใจ ด้วยผิวสัมผัสและลักษณะพิเศษที่มีให้เลือกหลากหลาย ให้ความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์แบบไม่มีที่สิ้นสุด สร้างแรงบันดาลใจวันนี้ ดาวน์โหลดเฉดสีเพื่อค้นหาไอเดียการสร้างสรรค์เพิ่มเติมจาก Dulux Ambience หรือปรึกษาช่างทาสี Dulux Ambience ที่ผ่านการรับรองของเรา